นักแสดง รับบทบาทเป็น อาแสวุ่งกี อะไรจะเกิดขึ้นนั่งชมงานการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมครับแฟนคลับลิเกไทย FC ทุกท่านครับ ที่นั่งชมงานการแสดงครับดาวร้ายที่น่ารัก แล้วหน้าใสน้องไอ รักจริงครับพี่น้อง รับบทบาทเป็น เจ้ามังรายครับพี่น้อง ติดตามไปด้วย น้องต้นตาลสุปกรณ์ครับรับบทบาทเป็น มังจาโปร ยังไม่หมดเท่านี้ครับพี่น้องดาวร้ายโอทอปน้องอ๊อฟธนพลครับรับบทบาทเป็นมังโปร นั่งชมงานการแสดงครับยิ่งดึกยิ่งสนุก
ทุกคนรับราชโองการจากตะเบงชเวตีให้เคลื่อนทัพเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยา เลือดสยามจะเป็นเช่นไรรับชมงานการแสดงในหน้าเวทีครับท่านผู้ชม
ชื่อเสียงเก่งกล้า ข้า อะแซวุลกี คอยทำหน้าที่นำทัพ เล่งขยือนเพื่อนขยับ สมทบ กองทัพ คอยท่า
ทำไมมังลายในใจ ลึกๆมันช่าง รู้สึก สงสัย ทำไมมังลายในใจ ลึกๆมันช่าง รู้สึกสงสัย ไม่อยากออกรบ ทำร้าย กับเหล่าคนไทย ทั่วลา เรา หักร้างมังจาปโน ใช่จะคุยโม ผมนี้ เก่งทุกกระบวน ทั้งทวนกระบี่ หวังจะ ราวีดังว่า
ฝีมือสุดปัง เรามังโป สมยาโตโช ชายโฉดมืออำมหิตที่ติดโหด นกจะไปเรื่องโคตรเห็นค่า ฟังให้กระทับพวกดาบออกโท
ขอบคุณครับ
จะเหยียบอโยธยา
ขอบคุณครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกคนเลยนะ
ขอบคุณพี่สาวนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
เอ๊ะทำไมเรามีแต่ดอกไม้วะ เอ๊ะลำเอียงนี่เราเนี่ย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับศิลปินนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับนั่งชมงานการแสดง
ขอบคุณครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับทีมคุณหนูรักแท้นะครับยังไงก็ นั่งชมงานการแสดงกันก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ นะฮะขอบคุณทุกๆที่นั่งเลยนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกคนเลยนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องออกศึกออกสงครามบังซิโลล่า อยู่ใต้อุ้งมือของข้าพเจ้าอักแซวุ่นกี นายทัพ แห่งแผ่นดินตองอู ครั้นว่าออกศึกออกสงคราม มีเพียงแค่ข้าพเจ้าคนเดียว ก็หาจะเอาชนะพวกอีรศัตรูได้ไหม ข้าต้องขอขอบใจพวกเจ้าทุกคน ที่ทำให้การศึกการสงครามทุกๆครั้ง แผ่นดินพม่าได้รับชัยชนะ วันนี้เองก็เช่นกัน เป็นราชโองการจากพระองค์ท่านตะเบงชเวตี้ สั่งให้ข้าพเจ้าเอง นำทัพไปยึดแผ่นดินกรุงอโยธยา พวกมึงว่ายังไงกันวะ
ช้าก่อนท่านพี่ เรามังลาย จะขอพูดอะไรสักอย่างจะได้หรือไม่
มีอะไรน้องพี่
ท่านพี่ลืมไปแล้วหรือยังไง ว่าณเมืองอโยธยา มีทหารฝีไม้ลายมือดี อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ให้นามว่าขุนไทย และอีกอย่างนะท่านพี่ เรามังลาย คิดว่าถ้าหากมาดแม้เรากีทากองทัพไปในครั้งนี้ เหมือนการที่จะพาเราทหารหาร ไปตายฟรีนั่น
ท่านมังลาย
ท่านคำอะไร
อย่าหาว่าท่านอย่างงู้นอย่างนี้เลย พูดออกมาแบบนี้เฉลยว่าท่านนะขี้ขลาดตาขาว หรือแอบปันใจ แอบช่วยศัตรูอยู่ เอาล่ะถ้าเป็นเช่นนี้เลยล่ะก็ ท่านไม่สมควรที่จะออกรบกับพวกเรา
ไอ้มังโป
พ่อ ด้วยยามนี้ ใช่เป็นเวลาที่พวกมึงสองคน จะมาทะเลาะกัน กูเข้าใจความคิดเห็นของมึงทั้งสองคน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องศึกสงคราม กูอาแซวุ่นกี้ ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้ รู้แต่เพียง ชัยชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น มังโป เร่งไปจัดเตรียมกองกำลังทหารให้พร้อม วันนี้ กูอาแซวุ่นกี้ จะกีทาทัพยึดแผ่นดินอโยธยา
รับคำสั่ง
ยินดี
สั่งให้เคลื่อน กองพล กูจะเหยียบ เป็นคนอโยธยา
ถือว่าเรามังลายเตือนแล้วนะพี่
เมื่อมัน นั้นกล้า มาอวดดี ยอมสู้แค่เป็นผี ชีพปลด ลง เพื่อนทัพ
ขอรับคำสั่ง
สั่งให้
ชักช้า
สี่เราทัพ ออกทำศึกทำสงครามครับพี่น้อง มุ่งกรุงศรีอยุธยา
เขื่อนโยธา
เล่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 
นำทัพไป รีบมุ่งหน้าไป
เล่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 
ประจันบานสิ่งที่กูต้องการ
เล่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 
จะฆ่ามันมันจะแน่แค่ไหนกัน
เล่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 
ลองดู ฟังคำกำชับ
เล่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 
รับบัญชา ฟังคำกำชับ
เล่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 
รับบัญชาเคลื่อนทัพโยธา
เล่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 
ไปฆ่ามันเคลื่อนทัพโยธา
เล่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 
ไปฆ่ามัน
รักธรรมชาติ
เล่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 
ไม่เธอใหญ่ รักธรรมชาติ
เล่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 
ไม่เธอใหญ่ จะไปเทียบเหยียบใคร
เล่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 
ไปฆ่ามันจะไปเหยียบใคร
เล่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 
ไปฆ่า มัน
เพื่อทัพสดาพาหูเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาณ บ้านด่านแม่นาคาลอง
ยกทัพเหยียบไทย เอ่ยด้วยใจกล้า วันนี้แล้ว ชาติพม่า เอ่ย เข้าโจมตี ภายในใจกูเออเออเออ มันแค่นั้น ไอ้ใจยักษ์ใจมาร มาอย่างนี้ถ้าไม่อยากให้คนอยุธยา จะต้องตายไปมากกว่านี้ ยอมสิโลล่าแล้ววางยาบอกซะหากแม้โลกนี้แผ่นดินจะตกหน้าก็ขอให้เป็นผืนแผ่นดินเมืองไทยเพียงผู้เดียว รักตัวกลัวตายก็คงไม่มาที่นี่ทหารฆ่ามัน
ชาวรามนาไทยรักแผ่นดินเป็นที่สุดครับพี่น้อง เจ้าขุนทศจะทำยังไงครับโอ้ เฮ้ ริเกคุณหนูรักแท้ไม่ได้ใช้เข้าเกียร์ห้ามุ่งหน้าลูกเดียว เฮ้ยไทยมาช่วย ไว้ครับพี่น้อง
ใช่
ไอ้ความขุนทศนั้นหักลง
ทำไมมึงมาไม่บอกกูวะ
เป็นคำสั่งจากองค์เหนือหัวเราขัดไม่ได้
เอางี้ เดี๋ยวมึงกับกูสองคนหันหลังสู้กันมา
กูคงสู้ไม่ได้แล้วเพื่อน
มีอะไร
ดาบในมือกูไม่มี
ทำไม่มี กูให้มึง
อย่ามัวช้า
แล้วมึง
ทหารของเรา
มึงลืมได้ไงกูมีพยัญ ไปแต่มึงต้องสัญญากับกูก่อน ถ้ามายามใดที่มึงฝ่าวงล้อมออกไปได้แล้วไปช่วยเมียโกสีไทย ให้ไปสู่แม่ลาแกร้องให้ได้ และถ้ากูไม่ตายกูจะกลับไปหาลูกหาเมีย
กูสัญญา
เสียสละให้ผู้เป็นเพื่อน ยอม ทิ้งดาบให้เจ้าขุนทศครับพี่น้อง เขามีผ้ายันกันภัยอะไรจะเกิดขึ้นไม่เล่นช้าเข้าเกียร์ห้ามุ่งหน้าลูกเดียวครับริเกสมัยนี้เล่นช้าไม่ได้แล้วครับแม่ เอา เฮ้ ไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของขุนไทยได้ มีผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ปกครองไว้ครับพี่น้อง สองครั้งสองขาชาวพม่า หวังที่จะทำร้ายขุนไทยอะไรจะเกิดขึ้นกันพี่น้องนั่งชมผลงานการแสดงโอ้
ตามมันไป
มึงจะหนีไปไหน หนีกูไปไม่พ้นหรอก
คนยังข้าขุนไพร ถ้าตาย ก็ขอตายในหน้าที่
เข้ามา ไปให้ข้าดู
สู้แค่ตัวตายครับพี่น้อง ขุนไทยนั้น อยู่กลางวงล้อมของ พวกตองอูประเทศ
บ้าแล้วก็มึง
ขุนไทยถูกจับตัวครับพี่น้อง
นี่ละวะ ไอ้ขุนไทย นักรบกระดูกเหล็ก แห่งกรุงอโยธยา ฝีไม้ลายมือมึงดีนี่วะ สมแล้ว ที่ทั่วแคว้น12 ปันนา ตามโจทย์ขาน ว่ามึง เป็นยอดบุรุษแห่งสงคราม ออกรบคาใด ไม่มีคำว่าแพ้ แต่น่าเสียดาย วันนี้มึงกลับแพ้กู อาแซหุ่นกี่ แห่งแผ่นดินตองอู
ท่านคนประเทศ เมื่อยามนี้ข้าเป็นคนแพ้ ก็อย่าช้าอยู่เลย ข้าขเสีย
อย่านะ
ใจเย็นๆ ตอนนี้มึงก็เปรียบเสมือน ลูกไก่อยู่ในกำมือของกู จะบีบก็ตาย จะคายก็รอด เพราะฉะนั้น วันนี้กูจะไว้ชีวิตมึง แต่ มึงต้องยอมขายชาติขายแผ่นดิน ตามมารับใช้กูอาแซวุ่นกี้จากแผ่นดินตองอู ข้าขอบน้ำใจในไมตรี ที่ท่านอาแซบุญกี้มีเมตตา จะชุบเลี้ยงดูแลข้า ขุนไทยให้เป็นอย่างดี แต่มันต้องแลกมาด้วยการขายชาติขายแผ่นดิน ข้าคือคนไทย หม้อลกและสายเลือดข้าอยู่ที่เมืองไทย จะให้ข้ากลับใจไปอยู่แผ่นดินตองอู คนอย่างท่านอย่าเขียนเสือให้วัวกลัวเลย ถึงอย่างไรก็ตามแต่ เขาไม่ยอมเด็ดขาด งั้นกูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าใจของมึงเนี่ย มันจะแข็งเหมือนเหล็กไหล ที่อยู่ในตัวของมึงหรือไม่ ไอ้มังโป นำทหารหาร บุกเข้าสู่อโยธยา ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าเว้นแม้แต่สมณชีพราหมณ์ลูกเด็กเล็กแดงไป ช้าก่อน ข้ายอม
ต้องยอมจำนนครับพี่น้อง ขายชาติขายแผ่นดิน มุ่งสู่ ตองอูประเทศ ชีวิตของคนไทย
ข่าวมานะ
ชุดฉันมันไม่ถนัดนะ
ก็มันก็ไม่ถนัดสิก็วันนี้ใส่วันแรกบังคับให้ใส่สีฟ้าอีกเนี่ย
งั้นก็ต้องใส่แหละ
นี่สายไหม
อะไร
พี่ได้ข่าวมานะ ว่าเราเนี่ยแอบชอบผู้ชายเหรอฮะ
พี่ไม่ต้องมาพูดเลยพี่ก็แอบชอบผู้ชายเหมือนกันฉันรู้
สายไหมสายไหมก็รู้ว่าพี่เนี่ยโตเป็นสาวแล้วแต่เจ้ายังเป็นเด็กอยู่เลย
ฉันเด็กตรงไหนอะฉันอายุน้อยกว่าพี่ปีเดียวเอง
ยังไงก็เอาเถอะ เองก็รู้ว่าพี่เนี่ยแอบรักใครวันนี้พี่ตั้งใจไว้แล้ว
เอางี้แยกย้ายกันไปหาคนที่เราชอบดีกว่า
แยกย้ายเลยวันนี้
แต่ถ้านกกลับมาอย่ามาร้องไห้นะ
จ้า บอกตัวเองนะ
อะไร
อย่ามาร้องไห้ข้างๆนะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ว่าพระไไป ในวันนี้ บอกความใน บอกรักเธอ ระวังตัวไว้ให้ดีเถิดเป็นสาวเป็นนางเดินไปคนเดียวระวังตัวพี่ห่วง ตกลงปองใจ ไม่อยู่ช้า มุ่งหน้าไป ในวันนี้
แยกทางกันไปนะพี่ไปก่อน
พี่ก็ไปก่อนสิฉันตามไป ไปเลย หาพี่ธงดีกว่าคิดถึงพี่ธงจะแย่แล้ว
ลิเกสนุกนั่งลุกสบายครับ สายบัว น้องสแตมครับ รับบทบาทเป็นสายไหม นั่งชมงานการแสดงครับพี่น้อง
สองสี่พี่น้องมีใจแอบรักผู้ชายอยู่บ้านแม่ราคาร้อง จะเป็นอย่างไรรับผลงานการแสดงครับเลือดสยามภูมิใจเสนอ
ชีวิต เบิกบาน สาวบ้านป่า ไร วาสนาเรานี้ อยู่ร่วมทุ่ง น้องพี่ ขาดคน ปราณีเกื้อหนุน มีรักสักคน ที่หวานหอมที่เขาถนอมไว้ ให้ รักจากบันเจิด เกิดที่ใจ รักคนรุ่นใหม่ หมกมุ่น หากรัก ที่เล่น ตลก คงอยู่ ในโลก ก อารุณ
แอบรักใครเหรอน้องพี่
อะไร พี่สายบัวไม่ต้องมาพูดเลยฉันสายไหมเนี่ยจะชอบใครเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน
ไปแล้วค่ะ
ไปรับสวยก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่